ปลายปีแบบนี้อย่าลืมยื่นภาษีกันนะคะ วันนี้จะมาแนะนำกันค่ะว่าควรจะยื่นแบบไหนบ้าง และภาษีมีอะไร หลักๆจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ ก็คือแบบบุคคลธรรมดาค่ะ แล้วก็แบบนิติบุคคล ในส่วนของบุคคลธรรมดานะคะ ก็คือพ่อค้าแม่ค้าทั่วไป พนักงานประจำหรือว่าใครก็ตามนะคะที่เสียภาษีด้วยชื่อตัวเองค่ะ และนิติบุคคลนะคะก็คือบจกนะคะหจกหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นร้านค้าแล้วก็มีจดทะเบียนเป็นรูปแบบบริษัทนั่นเองค่ะ และก็ยังมีเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ก็คือภาษีเงินเพิ่มค่ะ ก็คือ VAT 7%นั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณนะคะจะเป็นนิติบุคคลนะคะ หรือว่าบุคคลเนี่ย แต่ถ้ารายได้เกิน 1.8 ล้านนะคะ ก็คือต้องเสียภาษี VAT 7%นะคะ โดยเจ้าภาษี 7%เนี่ยจะเสียไม่เหมือนภาษีรายปีนะคะ เราจะเสียกันอยู่ทุกเดือนค่ะ ทุกๆวันที่ 15 ของเดือนถัดไปนะคะ ก็คือจะต้องไปจ่ายภาษี 7%ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครเนี่ยเป็นผู้เสียภาษี 7%นะคะจำเป็นที่จะต้องออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้าของเราด้วยค่ะ แล้วถ้าใครนะคะที่มีรายได้เกิน 1.8 ล้านเนี่ยแล้วยังไม่ได้จดภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แนะนำว่าให้รีบเลยค่ะ เพราะว่าค่าปรับเนี่ยเขาปรับกันเป็นวันนะคะทุกคน และการเสียภาษีในปัจจุบันนี้นะคะ เราทำได้ 2 แบบนะคะ ทุกคนก็คือแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็แบบออฟไลน์ค่ะ แบบออนไลน์เนี่ยเราก็เข้าไปที่เว็บ rd.go.th นะคะ ก็คือจะเป็นเว็บของกรมสรรพากรค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกทำออนไลน์เนี่ยก็สามารถไปเสียภาษีได้ที่กรมสรรพากรเลยค่ะ อย่าลืมไปจ่ายภาษีปลายปีกันนะคะทุกคน